ฝันเห็นแมลง ลางดีหรือลางร้าย พร้อมเลขเด็ดให้โชค หากคุณฝันถึงแมลง โดยทั่วไปมักหมายถึงความยุ่งยาก ความวุ่นวาย ความรำคาญใจ หรือปัญหาต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของผู้ฝัน ขึ้นอยู่กับชนิดและลักษณะของแมลงที่เห็นในความฝัน หากคุณฝันถึงแมลงสาบ ทำนายฝันว่าจะมีคนคอยจ้องจับผิด หรือใส่ร้ายป้ายสี เลขเด็ด สามสี่ หากคุณฝันเห็นยุง ทำนายฝันว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เลขเด็ด สี่ห้า หากคุณฝันเห็นแมลงวัน ทำนายฝันว่าจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงิน เลขเด็ด ห้าหก หากคุณฝันเห็นผึ้ง ทำนายฝันว่าจะมีคนมาหว่านล้อมหรือชักจูง ให้คุณไปในทางที่ผิด เลขเด็ด หกเจ็ด หากคุณฝันเห็นมด ทำนายฝันว่าจะมีคนมาคอยช่วยเหลือค้ำจุน เลขเด็ด เจ็ดแปด หากคุณฝันเห็นแมลงปอ ทำนายฝันว่าคุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค เลขเด็ด แปดเก้า หากคุณฝันเห็นตั๊กแตน ทำนายฝันว่าคุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องเสียใจ เลขเด็ด เก้าศูนย์ ข้อควรระวัง การทำนายฝันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าความฝันที่เกี่ยวกับแมลงจะกลายเป็นจริงเสมอไป หากคุณฝันเห็นก็อย่าเพิ่งวิตกกังวล ลองพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆของความฝันเพิ่มเติม แล้วตีความตามความเหมาะสมกับประสบการณ์และมุมมองของตัวเองจะดีที่สุด ขอบคุณค่ะ